สวัสดีครับพี่น้อง มาเจอกันอีกคือเก่านะครับ ชีวิตหลังเลิกงานนะครับ จากโรงงานนายจ้างญี่ปุ่น แห่งเมืองผู้ดีนะครับ ก็บ่ต้องอิหยังหลายนะครับ มื้อนี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์คันเดิมคู่ใจคันเก่าครับ พร้อมหาแนวจ๊วด มาฮอดแล้วก็หาร้านขายของอยู่ไสน้อ โอ้ย ฝนตกพอแต่แล้วครับผมเมื่อคืนนี้ เดี๋ยวเราสิไปหาแนวจ๊วดกันครับพี่น้อง โอ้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 ยตกหลุม <laughs> ใจเย็นๆเด้อ ใจเย็นๆเด้อ อย่าฟ้าวออกมา ขอไปก่อนแป๊บเราก็พร้อมแล้ว พร้อมจ๊วดเต็มที่แล้ว ลูกจ้างหลังเลิกงาน เฮ็ดงานก็รอแต่เวลาเลิกงานเนี่ยพี่น้อง มาเจออีกแล้ว เอาเอาเอาแวบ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 ลุยเลยครับ